I guess you wonder where I've been. Got a thing for you, I can't
Hey, easy.
เอ้ย เรื่องราวที่เจอมันทำให้ตัวกูนั้นเปลี่ยนไป และกูไม่อยากจะคิดอะไรที่มันต้องเสี่ยงตาย กูแค่ไม่อยากติดอยู่กับคนที่ทำให้เสียใจ ในวันที่มีน้ำตามันไม่มีใครมาเคียงกาย ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง กูไม่เคยสนว่าทางที่เดินมันเป็นทางใคร ถึงแม้ว่าทางที่กำลังเดินมันจะช้าไป แต่กูก็ไม่เคยคิดจะถอยถึงฟ้าไม่เป็นใจ มันคงไม่สายไป กูแค่ต้องการจะมีทุกอย่างก่อนกูจะหายไป กูแค่ต้องการจะเล่าทุกอย่างให้ออกมาจากใจ ขอโทษครับแม่บางทีผมทำให้ลำบากใจ ในวันที่ล้มก็มีแต่คนที่บ้าน ไอ้เพื่อนคนไหนจะมาเห็นหัวกูบ้าง และกูไม่อยากจะพูดอะไรให้มาก แล้วมึงจะรู้ในวันที่ตัวมึงพลาด และมึงจะเห็นแต่คนที่บ้าน เอ้ย กูพยายามจะลืมเรื่องราวที่ผ่าน ลืมเธอให้หมดและกูจะลืมทุกอย่าง มันอยากจะเมาให้ลืมเธอ มันอยากจะเมาไม่ส่าง ยังไม่เคยลืมรอยจูบของเธอที่มันกระทบปาก ยังจำได้ดีในวันที่เธอนั้นเข้ามาซบบ่า มันรู้สึกดีในตอนที่เธอนั้นหันมาสบตา และครั้งนี้เธอคงจะไปแบบไม่มีกลับมา รู้ดีอยู่แล้วในตอนสุดท้ายว่าเธอต้องจากลา เอ้ย เรื่องราวที่เจอมันทำให้ตัวกูนั้นเปลี่ยนไป และกูไม่อยากจะคิดอะไรที่มันต้องเสี่ยงตาย กูแค่ไม่อยากติดอยู่กับคนที่ทำให้เสียใจ ในวันที่มีน้ำตามันไม่มีใครมาเคียงกาย ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตว่ามันจะเป็นยังไง กูไม่เคยสนว่าทางที่เดินมันเป็นทางใคร ถึงแม้ว่าทางที่กำลังเดินมันจะช้าไป แต่กูก็ไม่เคยคิดจะถอยถึงฟ้าไม่เป็นใจ
ตอนที่ไม่รู้ว่าใครช่วยกูก็มีคนรอบตัว พี่น้องบอกกูว่าทำไปเลยว่ามึงทำได้ชัวร์กูได้ reset ตัวเองต่อไปว่ากูจะปรับตัว แม่บอกว่าประสบการณ์จะสอนตัวเองให้มึงได้รู้ตัวท้องฟ้าปีนี้ 2024 วันนี้กูได้แต่ lean This kill มีสมองพี่ตอนนี้มันเริ่มจะ clean I'm sorry ขอโทษพี่ baby จะเป็นคนดี และตอนนี้ที่รอฟรีวันนี้เพื่อ family กูเรียนรู้ด้วยตัวกูเองมันเสียเวลามาก กูสุดขั้วสุดโตไม่เคยสนใจรอบข้าง และตอนนี้ที่คิดได้กูขอเดินสายกลางเพื่อเป้าหมายและความสำเร็จพวกกูต้องได้มันมาถึงใครจะมองว่าบ้า มันอาจจะดูไร้ค่า หลายคนอาจสมน้ำหน้า พวกกูก็ไม่ให้ค่าช่างแม่งถึงใครรำคาญแน่นอนเมื่อถึงเวลา พวกกูจะเป็น star เหมือนกับวิซคาลิฟา yeah.